ปิดตำนานเจ้าพ่อสะพานเหลือง เต็งโก้ ปรปักษ์ตัวเอ้ เฮียเหลาสวนมะลิ เหตุระเบิดในสนามมวยราชดำเนินและลุมพินีสองครั้งสองครา กลายเป็นชนวนแตกหักของสองผู้ยิ่งใหญ่อย่าง เฮียเหลาสวนมะลิ กับ เต็งโก้สะพานเหลือง นำมาสู่การปิดตำนานฉากสำคัญในเวลาต่อมา เมื่อดาวรุ่งพุ่งแรงถือกำเนิดมาเป็นคู่แข่งขันกัน เหมือน จิวยี่ กับ ขงเบ้ง สองตัวละครเอกในนวนิยายจีนสามก๊กอันลือลั่น ซึ่งทั้งสองขับเคี่ยวชิงไหวชิงพริบกันนับครั้งไม่ถ้วน จนสุดท้ายจิวยี่ถึงกับปรารภว่า ฟ้าให้จิวยี่มาเกิดแล้วไยจึงให้ขงเบ้งมาเกิดด้วยเล่า ก่อนจะกระอักเลือดตายจะว่าไปแล้วในชีวิตจริงก็มีลักษณะการเช่นว่านี้ให้เห็นอยู่เหมือนกัน ย้อนหลังไปเมื่อ 50 ปีก่อนระหว่างปี 2500 ถึง 2510 ชื่อเสียงของเฮียเหลาสวนมะลิ หรือแคล้วธนิกุลเริ่มเป็นที่รู้จักมักคุ้นบนถนนสายนักเลง เติบโตและแผ่ขยายอิทธิพลจนกลายเป็นผู้กว้างขวางที่มีผู้นับหน้าถือตามากมาย แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้า ทว่ายังมีชายอีกคนหนึ่งชื่อว่า เต็งโก้ เด็กบ้านนอกที่ชะตาชีวิตนำพาให้เข้าเมืองกรุงมาแสวงหาโชคอีกคนหนึ่ง ชื่อเสียงของทั้งสองเคียงคู่กันมาในฐานะ ดาวรุ่ง แห่งถนนสายลูกผู้ชาย เฮียเหลาปักหลักอยู่สวนมะลิส่วนเต็งโก้ยึดหัวหาดอยู่สะพานเหลืองแม้ทางการจะไม่มีหลักฐานมายืนยันว่า ทั้งสองเกี่ยวข้องพัวพันกับสิ่งมอมเมาและอบายมุขหลายต่อหลายอย่าง แต่จากพฤติกรรมในฐานะผู้กว้างขวางแล้ว ชาวบ้านร้านตลาดส่วนใหญ่ต่างก็คิดและปักใจเชื่อเช่นนั้น ไม่นานนักชื่อเสียงของทั้งสองก็ก้าวขึ้นสู่ทำเนียบ10เจ้าพ่อด้วยเป็นคนน้ำใจกว้างขวางจึงมีผู้คนมากหน้าหลายตาโดยเฉพาะนักเลงหัวไม้ไปจนถึงคนมีประวัติต้องคดี เข้าไปอาศัยพึ่งพาอำนาจบารมี เช่นนี้เองจึงกลายเป็นจุดกระทบกระทั่งระหว่างดาวรุ่งพุ่งแรงสองดวงบางครั้งการกระทบกระทั่งรุนแรงถึงขั้นเสียเลือดเสียเนื้อ เพิ่มความเคียดแค้นชิงชังให้แก่ฝ่ายตรงข้ามมากยิ่งขึ้น การชิงไหวชิงพริบของสองเจ้าพ่อเกิดขึ้นตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าใครจะพลั้งเผลอและอีกฝ่ายสามารถช่วงชิงจังหวะลงมือได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเฮียเหลากลับเป็นผู้กำชัย เขายึดครองพื้นที่ทำกินของเต็งโก้เอาไว้ได้ทั้งหมด จนอดีตเจ้าพ่อต้องหนีหัวซุกหัวซุนอย่างเสือลำบาก พร้อมกับพกพาความแค้นสู่เหมอออกจากเมืองกรุงไปตั้งหลักสั่งสมบารมีใหม่ณเมืองดอกคูณเสียงแคนจังหวัดขอนแก่น ชาติเสือย่อมไม่ทิ้งลายฉันใด เต็งโก้อดีตเจ้าพ่อสะพานเหลืองก็เป็นฉันนั้น เขาอยู่ขอนแก่นได้ไม่นานก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการประกอบอาชีพอย่างที่เคยทำเมื่ออยู่กรุงเทพมหานคร ดังนั้นจะเรียกว่าปี 2515 ถึง 2520 เป็นปีที่เขากลับเข้ามาเดินบนเส้นทางสายนักเลงได้อย่างเต็มตัวอีกครั้งก็ว่าได้ในขณะที่เต็งโก้กำลังก่อร่างสร้างฐานใหม่ให้ตัวเอง ด้านเฮียเหลากลับเดินหน้าไปไกลยิ่งกว่า เมื่อมีมิตรมากขึ้นก็ไม่อาจปฏิเสธศัตรูที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ต่อมาเฮียเหลาพยายามผันตัวเองเข้าสู่วงการมวย ด้วยการรั้งตำแหน่งนายกสมาคมมวย ทุกคนตระหนักดีว่าวงการนี้มีผลประโยชน์มากมายมหาศาล มือใครยาวสาวได้ก็สาวเอา ต่างชิงไหวชิงพริบกันชนิดพลาดไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว จึงไม่แปลกอะไรที่ไม่ว่าเฮียเหลาจะย่างกรายไปไหน ก็มักจะมีสมุนรอบกายแวดล้อมไปด้วยนับสิบคนอ แต่การปรากฏตัวต่อสาธารณชนบ่อยๆ ก็ไม่เป็นผลดีต่อเจ้าพ่อนครบาล เพราะจะกลายเป็นเป้าใหญ่ให้ฝ่ายศัตรูดักเล่นงานเอาเมื่อไรก็ได้ แล้ววันนั้นก็มาถึง 4 ทุ่ม 45 นาทีวันที่ 22 ตุลาคม 2523 หลังจากมวยคู่เอกจบลงเฮียเหลาและลูกน้องทุกคนต่างเบิกบานใจ ด้วยมวยมุมที่ถือหางอยู่เอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างปราศจากข้อกังขา พวกเขาจึงไม่ทันสำเนียกถึงภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น หากใครสักคนในทีมงานจะเพิ่มความสังเกตสังก้าเหมือนอย่างที่แล้วที่แล้วมา พวกเขาจะพบว่าบริเวณโคนเสาริมทางเข้าสนามมวยราชดำเนิน มีวัตถุต้องสงสัยชิ้นหนึ่งวางอยู่ และห่างออกไปหน้าสนามมวยมีชายคนหนึ่งถือรีโมทคอนโทรลนั่งรออยู่บนรถจักรยานยนต์ ผู้คนนับร้อยส่วนใหญ่เป็นเซียนมวย ทยอยเดินตามกันออกมาเสียงพูดคุยจอกแจ๊กจอแจฟังไม่ได้ศัพท์ บ้างอารมณ์ขุ่นมัวบ้างแจ่มใสยิ้มหัวกับเพื่อน แต่เรื่องส่วนใหญ่ก็ยังสาละวนอยู่กับมวยที่เพิ่งชกจบไป บึ้มมม เสียงระเบิดซีโฟดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องไปทั่วบริเวณ แรงอัดจากดินขับแรงดันสูงทำให้กระจกบริเวณใกล้เคียงแตกกระจาย เศษกระจกปลิวไปทุกทิศทุกทางบัดนี้ความโกลาหลเข้าครอบงำสนามมวยราชดำเนินเสียแล้ว เสียงพูดคุยเล่นหัวเมื่อแรกกลายเป็นเสียงร้องด้วยความตื่นตระหนกและเจ็บปวด จากผู้บาดเจ็บที่ยังมึนงงจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้น นายตำรวจติดตามและมือปืนคุ้มกันเฮียเหลา สวนมะลิเสียชีวิตจากแรงระเบิด2ศพ ส่วนเฮียเหลานั้นลูกน้องพาขึ้นรถเบนซ์สีดำ หลบออกจากบริเวณนั้นหลังเสียงระเบิดดังขึ้น เหตุระเบิดสนามมวยราชดำเนินเมื่อ 27 ปีก่อนทุกฝ่ายต่างลงความเห็นว่าคนลงมือต้องการกำจัดเฮียเหลาให้พ้นทาง เพราะคนร้ายเลือกลงมือกดรีโมทตอนที่เฮียเหลาเดินออกมาจากสนามมวย จะเป็นด้วยโชคเข้าข้างเฮียเหลาหรือเพราะชื่อดีเป็นมงคล ส่งผลให้คลาดแคล้วสมชื่อก็ตามแต่ระเบิดทำงานช้าไปเสี้ยววินาทีเฮียเหลาจึงรอดตายปาฏิหาริย์ แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าใครเป็นคนกระทำ แต่เจ้าพ่อเมืองหลวงมั่นใจว่าเป็นฝีมือของอดีตเจ้าพ่อพลัดถิ่นอย่างเต็งโก้ ทุกอย่างผ่านพ้นไปตามวิถีทางของมัน เฮียเหลายังปรากฏตัวตามสาธารณชนเช่นเดิม เพียงแต่เพิ่มความระมัดระวังตัวมากขึ้น ใช้คนติดตามมากขึ้น ทว่าคืนวันที่ 2 เมษายน 2525 หรือ 2 ปีถัดมาเหตุลอบสังหารเฮียเหลาก็เกิดขึ้นเป็นคำรบสอง สนามมวยลุมพินีคืนนั้นจัดศึกดังทะลุฟ้ามหากุศล ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างแข็งขันของตำรวจกว่า 100 นายเนื่องจากชั้นริงไซด์มีทั้งชวนหลีกภัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วีระมุสิกพงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงพลตรีสนั่นขจรประสาทมานั่งชมศึกดวลกำปั้นครั้งนี้ด้วย แน่นอนว่าคืนนั้นเฮียเหลาย่อมไม่พลาดไปร่วมอยู่ในสนามมวยลุมพินีด้วย เหตุการณ์ช่วงแรกผ่านพ้นไปด้วยดี กระทั่งถึงคู่เอก หนองคายส.ประภัสสร กับ เริงศักดิ์เพชรยินดี เซียนมวยต่างลุ้นกันตัวโก่ง เสียงเฮลโลโห่ร้องเชียร์นักมวยในดวงใจดังขึ้นเป็นระยะระยะเมื่อออกอาวุธจะแจ้งคะแนนสูสีคู่คี่กันตลอด 4 ยกจนถึงยกสุดท้ายต้องชิงดำอีกเพียง 30 วินาทีจะหมดยกวัตถุแปลกปลอมสีดำมะเมื่อมปลิวข้ามหัวคนนับร้อย ตรงไปที่ชั้นริงไซด์ด้านมุมระฆัง ซึ่งมีเฮียเหลานั่งอยู่ เสียงเชียร์ถูกแทรกด้วยเสียงตูมมมม ดังสนั่นหวั่นไหวตามมาด้วยเสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับผู้คนแตกกระจายหนีตายกลิ่นควันระเบิดลูกแรกยังไม่ทันจาง ระเบิดลูกที่สองก็ปลิวตามลงมาติดๆเสียงระเบิดอีกตูมดังสลับกับเสียงปืนจากคนติดตามเจ้าพ่อเมืองหลวงที่ยิงสุ่มไปยังที่มาของระเบิดกว่า10 นัด กว่าความวุ่นวายจะจบลงก็กินเวลานานกว่า10 นาทีร่างอันปราศจากชีวิตปรากฏอยู่บริเวณมุมระฆัง4 ราย บาดเจ็บอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นลูกชายอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจพันตำรวจโทสุรศักดิ์โลหชาละ เฮียเหลารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดอีกครั้ง โดยปะปนมากับฝูงชนที่กระเสือกกระสนหนีตายกันอลหม่านได้อย่างหวุดหวิด เพราะลูกน้องคู่บารมีคนหนึ่งเอาร่างกายรับคมกระสุนแทนผู้เป็นนาย ทอดกายพลีชีพเป็นหนึ่งใน4 ศพอยู่ณสนามมวยลุมพินีนั่นเอง แม้จะมีคนดังในสังคมอยู่ในเหตุการณ์มากหน้าหลายตา แต่เมื่อวิเคราะห์จากจุดระเบิด ทุกคนต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า เป้าหมายสังหารจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก แล้วธนิกุล สองครั้งสองครามาแล้วที่เจ้าพ่อนครบาลถูกหมายปองเอาชีวิต แต่ก็รอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิดเหมือนมีปาฏิหาริย์มาดลใจ แล้วใครล่ะคือผู้อยู่เบื้องหลัง ถึงวันนี้วันที่เขารอดตายจากเหตุระเบิดเป็นหนที่สอง เฮียเหลาปักใจเชื่อเสียแล้วว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากปรปักษ์ตัวเอตั้งแต่เมื่อวันวาน เต็งโก้ เจ้าพ่อพลัดถิ่นนั่นเอง รัวดับคารัง หลังเกิดเหตุระเบิดหมายเอาชีวิตในสนามมวยลุมพินี เฮียเหลาสืบทราบว่าผู้ที่ลงมือเป็นเด็กของเต็งโก้ จึงเอ่ยกับคนใกล้ชิดว่า ถ้าต้องการฆ่าผมเอาคนอื่นมาเดือดร้อนทำไม เต็งโก้เองก็ตระหนักดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง หากเจ้าพ่อเมืองหลวงปักใจเชื่อเช่นนั้นว่าระเบิดทั้งสองครั้ง เป็นฝีมือของเขาดังนั้นเจ้าพ่อพลัดถิ่นจึงหลบเข้าไปหวังพึ่งบารมีของเล้งขอนแก่น ระหว่างนี้มีคนจำนวนหนึ่งที่ปรากฏกายให้เต็งโก้เห็น ซึ่งไม่อาจเข้าใจให้เป็นอื่นไปได้นอกจากการตามล่าตามเก็บ แต่จนแล้วจนรอดเขาก็รอดพ้นเงื้อมือมัจจุราชมาได้อย่างน้อยก็ชั่วระยะเวลาหนึ่ง กระทั่งวันที่ 7 มิถุนายน 2526 หรือ 1 ปีให้หลังเหตุระเบิดสนามมวยลุมพินี ซิตี มือปืนตัวฉกาจที่สะกดรอยตามเต็งโก้ทุกก้าวย่างมานาน 2 สัปดาห์ ก็สบโอกาสลงมือเต็งโก้หลบอยู่ในบ้านกับภรรยาและลูกน้องไม่กี่คน ซิตีบุกเดี่ยวเข้าไปยิงถึงในบ้าน โดยที่อดีตเจ้าพ่อสะพานเหลืองไม่มีโอกาสได้ทันตั้งตัว ส่วนซิตีเองก็หนีกรรมที่ก่อเอาไว้ไม่พ้น โดยถูกลูกน้องของเต็งโก้ตามเอาชีวิตที่ถนนเจริญกรุง กทม แม้จะไม่มีอะไรมายืนยันว่าการตายของเต็งโก้เกิดจากประกาศสิทธิ์ของเฮียเหลา แต่ก็เป็นการปิดตำนานเจ้าพ่อสะพานเหลือง และปิดฉากความขัดแย้งระหว่างอดีตดวงรุ่งสองดวงที่ขับเคี่ยวกันมาบนถนนสายนักเลง